ณดินแดนที่ผู้คนอยู่ร่วมกับช้างมานับร้อยปี จังหวัดสุรินทร์มีหนึ่งประเพณีที่งดงาม และทรงพลังที่สุดของชาวกูย นั่นคือ ประเพณีบวชนาคช้าง นี่ไม่ใช่พิธีบวชธรรมดา แต่คือประเพณีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เมื่อชายหนุ่มอายุครบ 20 ปี ก็จะมีเหย้ามีเรือน พ่อแม่จะจัดการบวชให้ลูกชายได้ศึกษาในพระธรรมวินัยก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต ในอดีตชายหนุ่มในชุมชน จะนัดวันบวชพร้อมกัน แล้วแห่นาคด้วยช้างนับสิบเชือกที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ชาวบ้านเชื่อว่าหากนาคได้บวชบนหลังช้าง และเดินทางไกลไปยังวัด จะยิ่งได้บุญมาก นาคจะแต่งกายอย่างสง่างาม ใส่ชฎา เสื้อแขนยาวสีขาว นุ่งสรงไหม ผ้าคาดเจ็ดสี นั่งบนหลังช้าง พร้อมขบวนฟ้อนรำ แคน กลอง และเสียงโห่ร้องอย่างรื่นเริง ปลายทางของขบวนอยู่ที่วังทะลุ หรือดอนบวช เนินดินกลางลำน้ำที่เกิดจากการบรรจบของแม่น้ำมูลและลำน้ำชี ที่นี่นาคและช้างจะร่วมพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ศาลปู่ตา และทำพิธีอุปสมบทกลางธรรมชาติที่ศักดิ์สิทธิ์และเงียบสงบ ในปี 2568 จังหวัดสุรินทร์ได้จัดงานบวชนาคช้างอย่างยิ่งใหญ่ ขบวนเริ่มต้นจากวัดแจ้งสว่าง บ้านตากลาง ไปยังดอนบวช ระยะทางกว่า 4 กิโลเมตร มีช้างเข้าร่วมกว่า 80 เชือก เมื่อถึงวังทะลุ ช้างทุกเชือกจะลงอาบน้ำ เล่นน้ำ กินน้ำอย่างอารมณ์ดี ก่อนเข้าพิธีบวช ทั้งนาคและช้างจะร่วมกันไหว้ศาลปู่ตา บอกกล่าวบรรพบุรุษ ด้วยเครื่องเซ่นไหว้ตามแบบฉบับดั้งเดิม เป็นภาพที่ศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์ขลังและงดงามตราตรึง ประเพณีนี้ไม่เพียงแต่บ่งบอกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเท่านั้น และยังแสดงถึงสายใยอันแนบแน่นระหว่างคนกับช้าง และความภาคภูมิใจในรากเหง้าวัฒนธรรมของชาวสุรินทร์อย่างลึกซึ้ง